เวลคัมทูพีพิมพ์ชานอลครับสวัสดีครับทุกคนวันก่อนครับผมตอนที่ไลฟ์อยู่นะครับแล้วก็มีน้องถามมาว่าพี่ไม่รีแอคเพลงพีนดีแล้วหรอครับน่าจะแบบว่าไม่ค่อยเห็นคลิปใหม่ๆที่เป็นเพลงพีนดีนะครับจะบอกว่าทําอยู่นะครับผมทําทุกคนแหละครับผมไม่มีแบบว่าเลือกว่าจะไม่ทําใครอะไรหรอกแต่ว่าอะ,อะอย่างพีนดีอะ พี่เขาก็ไม่ค่อยได้ลงเพลงเท่าไหร่นะหลังๆอะ่ะแล้วผมจะเอาเพลงที่ไหนมารีแอคครับก็รออยู่เหมือนกันเอาจริงเป็นศิลปินคนหนึ่งที่ผมรออยู่ตลอดรอให้เขาลงเพลงโอ้อยากฟังอยากฟัง,อย,ฟงอยากรู้ว่าเขาจะพูดเรื่องอะไรอีกอยากรู้ว่าเขาจะเอาคําอะไรมาเล่นอีกแบบคมๆอันเนี้ยเนาะผมเชื่อว่าหลายคนก็รอคอยเหมือนกันครับแล้วก็และแล้วครับผม13ชั่วโมงที่แล้วครับพี่เขาก็ลงเพลงนะครับผม King of the City ครับพี่นดีเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวตามไปรีแคปด้วยนะครับผม Seen. Crown on my head like a silver gleam. Sunsets, ghost streams, light up my dream. In this concrete jungle, I'm the main thing. Homies at my side, never roll alone. Palms in the wind as I claim my throne. Graffiti's our story on these ancient stones. Living like legends in the city's bones. I'm the king of the city, every light's my crown. From the high rises to the underground. Theater. Every corner has a piece and of bring feeder. Whispers in the alley secrets you'll never find. In the heart of it all, I'm the mastermind. Lights flashing bright like stars in my domain. Each beat of the street, part of the chain. It's coming. I've been waiting for a long time, P'Nui. I only get what you give. King of the city, I'm the sin of the city. I'm the, of the, city. I'm the wings of the city. That's why I still cry, stacking win for the city. Shining in the light, make it spin for the city. Never back down, never dim of the city. Eyes on the sky, keep it slim for the city. Legend get made, remember him of the city. I'm I'm king my out of of the the city head แผลเต็มหลัง I'm not the boy with that Brady พวกอสอรพิษทุกสารทิธ they wanna hit me Thank you for the l o r d in every time he tries to lift me อยู่มานานกันไปถ้าอยากลั่นไกลพีดิสตี้ quickly ดักอยู่ในหู Good kid in the city ไม่มีบิดพิล Yes I'm r e a l for the gritty Man I'm too chill stand still if you with me ตั้งแต่เกิดจนวันตาย I'm a ride with the city Lily oh, one อ๋อเขาฟีดฟีดคีดฮาร์ดเหรอพอดีเมื่อกี้ตอนเปิดยังไม่ได้เปิดดูเลยในคิปชั่นนะครับเห็นมีแต่ชื่อเพลงเลยนึกว่าเป็นพี่หนุ้ยคนเดียวแต่ว่านั่นแหละครับฟีดก,กับคีดฮาร์ดโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปรีแคปกันนะครับว่าเขาแรปอะไรบ้างเนื้อร้องภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างโอ้โหแปลยาวเลยทีนี้ภาษาอังกฤษเพียบยังไงตามดูกันครับผม